สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Resonance Podcast นะคะ คุณอยู่กับ Nancy DVM ค่ะ และนี่คือ Resonance Podcast episode ที่ 34 ค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ อยู่ในหมวด My Life ค่ะ และ topic ของเรานั่นก็คือ กฎของแรงดึงดูดจริงแค่ไหน วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ หลายคนนะคะน่าจะเคยได้ยินเรื่องทฤษฎีของแรงดึงดูดมาก่อน ซึ่งในคำว่าทฤษฎีของแรงดึงดูดนะทุกคนนิยามกันสั้นๆแค่คำว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเหมือนกันมันจะถูกดูดเข้าหากัน ก็คือหมายความด้วยคำพูดตลกๆก็คือคนศีลเสมอกันนะคะ ก็จะถูกดูดเข้าหากันอยู่ด้วยกันได้เนาะซึ่งในความเป็นจริงกฎของแรงดึงดูดอะมันมองในอีกมุมนึงมันหมายถึงว่า ถ้าสมมติว่าเราพยายาม express หรือว่านำเสนอแต่สิ่งดีๆ แล้วเราจะเรียกหาแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ได้เรียกหาในสิ่งที่มันไม่ดีมาหาเรานะคะ ซึ่งถามว่าจริงๆมันจริงไหม มันก็จริงนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแนนอะแนนเคยเจอเหตุการณ์หลายๆครั้งนะคะ ที่มันบ่งบอกว่าถ้าเราอะคิดดีพยายามมองในมุม positive มุมบวกอะบวกที่หมายถึงแบบคิดในแง่ดีนะ ไม่ใช่บวกคือไปบวกใส่กับเขา มันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าแบบคนบางคนเขาก็ใช้คำว่าจบที่เราเบาที่สุดใช่ไหม คือบางทีการที่เราจะอยากได้เรื่องอะไรดีๆ มันอาจจะต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ คำว่าเริ่มจากตัวเราคือในที่นี้เหมือนคลิปที่แล้วเนอะที่แนนพูดให้ฟังว่าถ้าเราเจอเรื่องแบบ bad day เรื่องที่มันแย่มากๆอะสิ่งที่จะทำให้เราอะเจอเรื่องดีๆได้คือการที่เรา manifest ตัวเองในตอนเช้าว่าโอเคละทิ้งเรื่องที่ไม่ดีไปให้คิดแต่เรื่องดีๆแล้วยิ้มรับวันใหม่เพื่อที่เราจะได้ต้อนรับวันใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานใช่ไหมคล้ายๆกันค่ะหลักการเดียวกันคือถ้าสมมติว่าเราอะพยายามคิดดีคิด positive มองโลกในแง่ดีพยายาม manifest ตัวเองหรือพยายามที่จะแบบเชิงบวกกับตัวเองมากๆนะคะปล่อยกายปล่อยใจปล่อยเรื่องไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็พยายามมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราก็จะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆและเราก็จะไม่รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ดีที่มันมากระทบเราอะเป็นเรื่องแย่คือการที่เราอะค่ะได้แบบเผชิญหน้าหรือว่าได้เจอกับเรื่องอะไรหลายๆอย่างต่างๆนานา มันก็ทำให้เราอะรู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาทั้งนั้นแหละ คือไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ก็จะแบบมีอารมณ์ประมาณว่าอีกแล้วเหรอ ทำไมอย่างงี้ อีกแล้วเหรอ แต่ถ้าแบบเราเจอไม่นาน แป๊บๆเราอาจจะมองมันเป็นเรื่องตลก แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอบ่อยๆ แล้ววันนั้นเรามูดไม่ดี อารมณ์ไม่ดี มีความคิดด้านลบๆ เราจะมองมันเป็นเรื่องแย่ค่ะแล้ววันนั้นทั้งวันเราก็จะเจอแต่เรื่องแย่ๆ เหตุผลหนึ่งก็คือเพราะว่าเราอะแสดงความรู้สึกไม่ดีออกมา คนก็จะไม่อยากพูดคุยด้วย ไม่อยากเข้าใกล้ เวลามีปัญหาอะไรเขาก็ไม่อยากที่จะมาพูด หรือบางคนเขาอาจจะหวังดีกับเราก็ได้นะ เขาอาจจะแบบอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาเห็นว่าเราอะอารมณ์ไม่ดีไง เขาก็เลยแบบงั้นอย่าพึ่งเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวโดนว่า เข้าไปแล้วเดี๋ยวแบบ โดนไปด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวซวยไปด้วยไม่เอาดีกว่า แทนที่ความหวังดีนั้นจะส่งต่อมาถึงเราอะ มันถูกปิดกั้นเลยค่ะ มันไม่มา เพราะว่าคนเขากลัวที่จะมาโดนในสิ่งที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาสมควรโดนเนาะ อย่างเช่นการโดนวีน การโดนโวยวายกลับอะไรอย่างงี้นะคะ ดังนั้นมันเลยกลายเป็นว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่รู้ เพราะว่าความหวังดีนั้นมาไม่ถึง สุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็นปัญหาขึ้นมาจริงๆ แล้วเราจะต้องมานั่งเจอปัญหาแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันมีแต่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ทั้งๆที่จริงๆเรื่องดีๆมันอาจจะรอเราอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราแค่แบบ ไม่ได้พร้อมที่จะรับมัน หรือคนเขาอาจจะไม่อยากที่จะแบบมารับกับเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ นอกจากในเรื่องของพวกสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ พลังงานดีๆที่เราส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะ มันก็จะทำให้คนอื่นเขารู้สึกอยากที่จะแบบพูดคุยเข้าหานะคะ แล้วก็อยากที่จะแบบทำงานร่วมกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราแผ่พลังงานไม่ดีพลังงานลบไป บางคนเขาแบบไม่อยากที่จะรู้สึกแย่กับเรา เพราะว่าเขาจริงๆเขาอาจจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอยู่แล้ว เขาก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงเนาะ มันเลยกลายเป็นว่าแบบไม่มีใครเข้ามาใกล้ ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย alone ไง โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ต้องแก้ปัญหาคนเดียว เครียดอยู่คนเดียว วันไม่ดีแหละ เห็นไหม คือการที่ manifest ตัวเอง หรือว่าการที่เราอะพยายามที่จะแบบ สื่อสารพลังงานดีๆออกมา พยายามคิดดีๆ หรือว่าพยายามที่จะแบบ ปล่อยพลังงานดีๆออกมา เพื่อที่มันจะได้มีแต่เรื่องดีๆ รู้สึกว่าคลิปนี้มีแต่คำว่าดีๆดีๆดีๆเต็มไปหมดนะ เผลอๆจบคลิปนี้แล้วอาจจะเกิน 100 ครั้งได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราสมมติว่าเราคิดดีอะ อะไรๆมันก็จะดีตามนะคะ แล้วก็ การที่เราแบบพยายาม หาสิ่งที่ดีเข้าหาตัวเองอะ มันก็เป็นสิ่งที่สมควรนะ อย่าไปมองว่า สิ่งที่มันจะเข้ามา มันจะไม่ดี คือแบบอย่าเพิ่งไปอคติกับมัน อย่าเพิ่งไปมองว่ารอบตัวมันมีแต่เรื่องร้ายๆ หรือว่าแบบที่เข้ามามันจะทำให้ฉันรู้สึกแย่กว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าสิ่งที่เข้ามามันจะทำให้ฉัน แย่ยิ่งกว่าเดิมอีกไหม คือตอนนี้ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังเข้ามาหาเราอะ มันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่หรือเปล่า แค่ลำพังนี่กี่นาทีก็ดีเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ คำว่าดีๆพูดอีกหลายครั้งก็ยังรู้สึกดีนะคะ แล้วการที่เรา manifest แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นพลังเชิงบวกอะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่อยู่รอบตัวเราที่เขาอยากจะเข้ามาหาเรา มาเสนอสิ่งที่มันแบบทำให้เราอะโอเคขึ้น รู้สึกดีขึ้น ดึงดูดแต่เรื่องที่มันมีแต่ เรื่องบวกๆอะ เชิงบวกมาหาเรา คนที่เขาผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนแปลกหน้านะคะ ที่เขาอะเห็นเรา เขาก็อยากจะเข้าใกล้เราด้วยค่ะ คือในคำหมายอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าเราดูเป็นคนที่น่าคบหา น่าสื่อสารด้วย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เห็นไหม ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยพลังบวกออกไป มีความที่ อยู่กับใครก็แบบเขาแฮปปี้ เขาอยากคุย มีความ friendly ในขอบเขตที่เหมาะสมนะ ดังนั้นนะคะ คนที่เขาอยากจะอยู่มาหาเรา หรือว่าคนที่เขาอยากรู้จักเราเขาก็จะกล้าที่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราทำตัวเป็นเจ้ามูดดี้ คือหน้าหงิกหงุดหงิดตลอดเวลา ใครจะอยากเข้าหา ใครจะอยากเข้ามาคุยด้วย เขาก็กลัวโดนฟาดงวงฟาดงากลับไหม นั่นแหละ ดังนั้นนะคะ กฎของแรงดึงดูด ถ้าเกิดเราเป็นด้านบวก เราก็จะดึงดูดแต่ฝั่งบวก อันนี้คือเรื่องจริง ถึงแม้ว่า ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ ขั้วบวกกับขั้วลบมักจะดึงดูดกันก็ตาม <laughs> แต่ในทางทฤษฎีของเชิงความสัมพันธ์นะคะ สิ่งดีๆมักจะดึงหาแต่สิ่งดีๆค่ะ พลังบวกมักจะดึงหาแต่ของดีๆนะคะ ส่วนพลังลบก็มักจะดึงหาแต่ของไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นเรื่องของกฎของแรงดึงดูดเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่แบบ มันอธิบายความสัมพันธ์ มันอธิบายในส่วนของความน่าเข้าหาของมนุษย์ได้ดีมากๆเลย ถ้าเรามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ยิ่งเห็นชัดเจนมากเข้าไปใหญ่เลย คิดถึงสภาพว่าเราเป็นผู้หญิงที่น่ารัก friendly เข้าหากับคนง่าย ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสนุก ไม่ว่าใครก็อยากเข้ามารู้จัก บางคนน่ะบอกว่าทำไมคนที่แบบว่าสวยๆ แต่ว่าไม่มีแฟน บางทีเขาอาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากไม่มีแฟนนะ ไม่ได้อยากโสด ไม่ได้เหลือเลือก หรือว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีตัวเลือกอะไรดีๆเลย แต่ว่าคนไม่ได้กล้าเข้าใกล้เขามาก เพราะว่าอาจจะไม่ได้รู้จัก อาจจะมีกำแพง แต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เห็นชัด คือบางทีเขาแบบไม่ได้มีการแสดงออก หรือว่าไม่ได้มีนิสัยที่ friendly มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนแปลกหน้า ก็เลยแบบไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความรู้จัก พูดแล้วเศร้า แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนสวยมาก เราเป็นสวยประมาณ 80 ไม่ได้สวย100 สวย 80 นี่ก็สวยอยู่นะ เราเป็นคนสวย 80 แต่มีความน่ารัก มีความที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดี ใครคุยด้วยเราก็ยิ้มแย้มตลอดเวลา ต่อให้เราสวย 80 อะค่ะ ก็อาจจะมีคนอะเขาอยากเข้ามาพูดคุยมาให้ความสนใจ ซึ่งหลายๆคนน่ะน่าจะแบบเคยเห็นแหละ ประมาณว่าผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงมีคนน่ะเข้ามาจีบเข้ามาคุยด้วยตลอดเวลา เพราะว่าเขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีไงน่าเข้าหา โอ๊ย เลิกพูดเรื่องนี้ พอพูดแล้วอะรู้สึกว่าแบบมันจะกลายเป็นเนื้อหาสุ่มเสี่ยงทั้งที่จริงๆเราอยากจะพูดในเชิงของทฤษฎีเชิงบวกเนาะ แต่อันนี้มันเป็นทฤษฎีเชิงผิดศีลข้อ5ไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่ผิดศีลข้อ5 ผิดศีลข้อ3 ขออภัย ดังนั้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่รู้สึกว่า ช่วงนี้โสดจังเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย ลองเปิดใจค่ะ แล้วก็ลองออกไปทำกิจกรรม แล้วก็แสดงตัวตนของเราที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีๆนะคะ ออกไป แนนเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องแบบอยากรู้จักกับเราแน่นอน คือแต่ละคนมันจะมีมุมน่ารักของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเอามุมน่ารัก มุมที่มันเป็นส่วนดีของเราเก็บซ่อนเอาไว้ รู้จักอยู่เพียงคนเดียว การที่คนคนหนึ่งจะทลายกำแพงเข้ามาหาเราเพื่อมาเจอมุมน่ารักมุมดีๆนั้นน่ะ มันยาก ใช่ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เข้ามานะ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอัตราการเข้ามามันก็น้อย แต่ถ้าสมมติว่าเราอะแสดงด้านดีๆ ด้านน่ารักของเราอะออกไปนะคะ มันก็จะเป็นการดึงดูดคนที่เขาสนใจ ดึงดูดคนที่เขารู้สึกว่า เออ นี่คือเชิงบวกที่เขารู้สึกอยากรู้จักอยากเข้าหา อ่ะ มันก็อาจจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ คนที่จะเข้ามาทำให้เราแบบไม่โสดอีกแล้วก็ได้ พูดมาขนาดนี้นะ เชื่อไหม แนนโสดนะคะทุกคน ดังนั้นอย่าหาว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำ <laughs> ไม่ใช่นะ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับว่า อ่ะ โอเค ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะ อยากแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ ลองเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องถึงขนาดเปลี่ยนตัวเองทั้งหมดจนไม่เป็นของตัวเองนะคะ แต่ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเข้าหาผู้คนดูบ้าง มันอาจจะมีประโยชน์บ้างก็ได้นะคะ นอกจากในเรื่องของการหาแฟนแล้วอะ มันยังมีประโยชน์ในการที่เราอะอยู่ในสังคมและทำงานร่วมกับผู้อื่น อาศัยอยู่กับผู้อื่นด้วยนะคะ มันง่ายต่อการที่เราอะจะอยู่ร่วมในสังคมแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่น แทนที่มันจะมีปัญหา มันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาทุกคนน่ะแบบพร้อมที่จะเข้าใจเราช่วยเหลือเรา เพราะว่าเราอะเปิดใจ เปิดมนุษยสัมพันธ์ เปิดประตูบานนั้นของเราออกมานะคะ เพื่อที่จะแบบให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนดีนะ เราเป็นคนที่มีพลังเชิงบวก แล้วก็พร้อมที่จะดึงดูดพลังเชิงบวกด้วยกันเข้ามาหา แล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆด้วยกันค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบมูดดี้ คิดลบ ชอบอคติอะไรหลายๆอย่าง มันไม่ได้แค่ดึงดูดเรื่องของความเป็นพลังเชิงลบนะ หรือแบบเรื่องแต่เรื่องไม่ดีอะ มันทำให้เรามีฟิลเตอร์ที่เป็นขาวดำ เวลาที่เรามองอะไรด้วย คือหมายความว่าแทนที่เราจะมองด้านดี เรากลับไปมองด้านที่มันเป็นด้านลบ ด้านไม่ดีก่อนเสมอ แล้วเราก็อาจจะตัดสินหรือว่าอคติไปแล้วว่ามันไม่ดี ทั้งที่ในความเป็นจริงด้านบวกมันก็มี แล้วมันก็อาจจะไปแบบดีมากๆจนที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ดังนั้นนะคะ คนที่แบบ มีฟิลเตอร์ตรงเนี้ย มันก็จะพลาดอะไรหลายๆอย่างในชีวิตไปได้เหมือนกันนะคะ แนนก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำตัวเป็นบวก เราก็จะดึงดูดที่อะไรที่บวกๆมากกว่า เพราะว่าเราก็จะมองหาอะไรที่มันเป็นบวกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรามองหาแต่ด้านลบ เพราะว่าเราคิดแต่เรื่องลบ เรามองด้านลบก่อนแล้วเราอคติกับมันก่อน เราก็จะพลาดเรื่องดีๆที่เป็นด้านบวกไปเลย โดยที่แม้แต่บางครั้งเราไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าไปสัมผัส เข้าไปพิสูจน์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ คนที่เขามองเห็นเขาก็จะคว้าโอกาสนั้นไป มันก็เลยกลายเป็นว่าเรา ไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ในขณะที่บางคนทำไมมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเลย นั่นก็เพราะว่าเขามองในด้านบวกเสมอค่ะ แล้วมันก็ทำให้เรา แบบเจอแต่ด้านลบ เหมือนมันอะไรที่แบบเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนแต่ในความเป็นจริงคือเราสามารถเจอเรื่องดีๆได้ ถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปิดใจมองค่ะ ซึ่งแนนเชื่อว่าไม่ใช่แค่แนนหรอกค่ะ ใครก็ตามนะคะที่อยู่ในสังคมแล้วก็เจอสภาวะยากลำบากแบบไหน แนนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอเรื่องที่แบบมันไม่ดีแล้วมันก็กลายเป็น bad day ทำให้เรารู้สึกแย่ทั้งนั้น มันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราพยายามคิดเรื่องดีๆ มันก็จะดึงดูดเรื่องดีๆบางอย่างเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกโอเคขึ้นเนาะ แล้วก็การที่เราอยู่ในสถานที่ที่แบบมันดีสังคมมันดี มันก็จะทำให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยอะค่ะ แนนเองก็อาจจะไม่ได้สามารถช่วยเหลือหรือแนะนำใครก็ตามนะคะ ให้ก้าวออกจากสังคมลบแล้วเข้าไปสู่สังคมดีๆได้ คือบางคนนะคะแนนเข้าใจเลยว่ามันเลือกยาก สังคมที่ทำงานอาจจะไม่ได้ดี 100% แล้วมีเรื่องหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจ แต่เรายังจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อดังนั้นการที่เราจะก้าวออกไปจากสังคมในเชิงลบมันอาจจะยากมากๆ แต่เรายังมองหาข้อดีในสังคมลบๆนั้นได้อยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะ manifest ตัวเอง เพื่อมองหาข้อดีๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ในเรื่องร้ายยังมีเรื่องดี ในเรื่องแย่ๆมันยังมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ เพราะไม่อย่างนั้นนะยิ่งเรารู้สึกแย่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งติดลบกับสภาพตัวของสังคมที่เราอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วในท้ายที่สุดนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่เนี่ยมันทรมานมากเลย แต่แม้จะเป็นอะไรที่มันออกไปไม่ได้ กลายเป็นว่าตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่จะรู้สึกทุกข์จมทุกข์อยู่คนเดียว โดยที่หาทางออกไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงนะทุกคน เวลาที่แบบเราอะเจอคนในที่ทำงานไม่ดีอะ เขาไม่ได้มารับรู้กับเราหรอกนะ เขาอาจจะด่าเราเอาสะใจ แกล้งเราเอาสนุก พอผ่านไปวันสองวันในขณะที่เรากำลังจมอยู่กับความทุกข์เกลียดชังเขามากเลย เขาอาจจะนั่งหัวเราะแล้วก็ลืมไปเลยก็ได้ ว่าเขาเคยทำแบบนั้นกับเรา ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามัวแต่แบบ ไปนั่งเครียดแค้นเขา ไปนั่งแก้แค้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เราจะได้ก้าวไปข้างหน้า เราก็ยึดติดอยู่กับมัน แล้วก็ทุกข์อยู่คนเดียว แต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่สนใจเขา มองเขาเป็นตัวประหลาดหนึ่งตัวที่แบบ อะไรอะ ไม่ปกติหรอ แรงไปปะ ทำไมอะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีนิสัยเป็นคนชอบกลั่นแกล้งคนอื่นล่ะ ทำไมถึงแบบไม่คิดดีๆกับคนอื่นล่ะ ทำไมต้องกลั่นแกล้งกับคนอื่นด้วย ถ้าเรามองเขาเป็นคนแบบนี้เราอาจจะเห็นว่าในความสุขที่เขากลั่นแกล้งคนอื่นน่ะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความทุกข์ใดๆก็ตามซ่อนอยู่ จากคนที่ทำตัวร้ายกาจ คนคนนั้นอาจจะกลายเป็นคนที่น่าสงสารและน่าสมเพชในสายตาเราก็ได้นะคะ เหมือนที่เขาพูดว่า narcissist นะคะ มักจะมี ปมในใจซ่อนอยู่ ดังนั้นอันนี้แนนเห็นด้วยเลยนะว่าคนที่ทำตัว outstanding ในด้านลบมากๆอะ ทำตัวแบบเป็นคนร้ายกาจมากๆอะ มันต้องมีปมในใจ มันต้องมีปมอะไรในชีวิตสักอย่างที่มันแก้ไม่ได้ แล้วก็แบบแสดงออกมาในเชิงที่แบบทำร้ายคนอื่นน่ะ คนพวกนี้ค่ะ สงสารเขาไว้ มองว่าเขาพยายามทำเพื่อกลบปมด้อยตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเหลือเขานะคะ เพราะว่าการช่วยเหลือมันมีค่าใช้จ่าย ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องบริจาคทานในการช่วยเหลือคนอื่น แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเหลือใครก็ตามที่มันเกินเยียวยา แต่แนนมองเขาแค่ว่าเขาเป็นคนน่าสงสารนะ แล้วพยายามคิดบวก บวกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะจัดการเยนั่นแน่อะไรเงี้ย อย่าไปบวกแบบนั้น พยายามมองโลกในแง่ดีในด้านอื่นนะคะ พยายามคิดดีหาสิ่งดีๆในชีวิต แล้วเราจะได้สิ่งดีๆในชีวิตให้เขาอิจฉาแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเรื่องกฎของแรงดึงดูด ตอนต้นนะคะ มันก็ยังดูเป็นอะไรที่ปกติอยู่ แต่หลังๆนี่เหมือนเป็นความในใจไหม มีเรื่องของพวกแบบ narcissist เข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของยายหัวหน้าตัวร้ายด้วย ในชีวิตจริงของคนเรามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะเจอคนประเภทนี้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นแนนก็หวังว่าใครก็ตามนะคะ ที่กำลังอดทนอยู่นะ ก็ขอให้ผ่านพ้นมันไปได้นะคะ อย่างราบรื่น บรรลุเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ก้าวต่อไปเจอสิ่งที่เราคาดหวังไว้ที่มันดียิ่งกว่าเดิมค่ะ แรงดึงดูดของเรานะคะ ที่มีในเชิงบวกต่อสิ่งที่มันดีกว่า ยังไงยังไงมันก็จะพาเราไปในสถานที่ที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ ส่วนพลังลบๆนะคะ ที่มันพยายามเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้นะคะ ปล่อยมันไปค่ะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีพลังบวกอย่างเต็มที่ พลังลบอะไรก็ตามก็ทำเราไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่มีทางที่จะทำให้เรารู้สึกแย่ได้ เพราะว่า เราไม่ได้มีความคิดเชิงลบที่จะดึงดูดมันเข้ามาไงคะ ต่อให้มันจะยากในการทำช่วงแรกค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำได้สักครั้งหนึ่งหรือทำได้สักอย่างหนึ่งอะ แนนว่ามันประสบความสำเร็จแล้วก็จะเห็นผลแล้วทำให้เราอะยิ่งอยาก manifest ตัวเองมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่แค่การกล่อมตัวเองเพื่อที่คิดว่าโอ๊ยฉันรักอาชีพของฉัน I love my job I love my job I love my job คือมันไม่ใช่แค่อย่างนั้นนะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ โอเค เดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะรู้สึกว่าแบบ วันนี้ยิ้มรับวันใหม่เจอสิ่งดีๆนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แน่นอนใจช่วยทุกคนนะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมและรับฟังคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่อง Nancy vet Life และ Resonance Podcast เอาไว้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ topic อะไร หัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย